ผู้ใดได้ฟังธรรมย่อมพบแสงสว่างนำชีวิต สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้กระผม มีบทความดีๆนำมาฝากท่านผู้ฟังเหมือนเคย ในหัวข้อความมหัศจรรย์ของคนมีบุญเก่า หากได้เกิดมาแล้ว จะเกิดในตระกูลสูง ในตระกูลที่ร่ำรวย หรือเกิดมาแล้วจะเป็นคนมีปัญญาเฉลียวฉลาด ไม่มีโรค เป็นคนมีอายุยืน และจะมีความสุขมาก แล้วบุญอันใดเล่าจะบันดาลให้เป็นตามฐานะดังที่กล่าวมานี้ เผื่อว่าชาติหน้าจะได้มีฐานะแบบนี้บ้าง ไม่ต้องเกิดมาลำบากลำบน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานและกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ความมหัศจรรย์ของบุญในบรรดาสิ่งที่อาจช่วยเราได้ในโลก ไม่มีอะไรจะวิเศษเท่าบุญเลย บุญที่ทำไว้มากๆนี้จะช่วยเราได้ตั้งแต่ก่อนเกิด เกิดแล้วยังตามช่วย ตายแล้วยังตามช่วย แม้การบรรลุจุดหมายสูงสุดทางพระพุทธศาสนา คือการบรรลุพระนิพพาน บุญเท่านั้นที่ช่วยเราได้ บุญที่ช่วยเรานี้มีอยู่สองประเภท คือบุญเก่ากับบุญใหม่ บุญเก่าหมายถึงบุญที่ทำไว้แต่ชาติปางก่อน บุญใหม่หมายถึงบุญที่ทำไว้ในปัจจุบันนี้ ซึ่งความจริงของบุญเก่ากับบุญใหม่ มักจะคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนกันอยู่ บุญเก่าที่ทำไว้แล้วในชาติก่อน ช่วยเราได้ดังนี้ ช่วยเราให้เกิดเป็นมนุษย์ การเกิดมาเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่มีกิเลสตายแล้วย่อมไปเกิดใหม่ตามกรรม ทำความชั่วตายแล้วจะไปเกิดเป็นสัตว์นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ผู้ที่ทำความดีตายแล้วจะไปเกิดเป็นมนุษย์ เทวดาและพรหม ช่วยเราให้เกิดมามีร่างกายที่สมประกอบ คนบางคนบุญเก่ามีเพียงที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เท่านั้น เมื่อช่วยให้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว บุญก็หมดอำนาจ ปล่อยให้บาปที่ทำไว้ในอดีตทำลายล้าง ทำให้คนพิการทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต บาปนั้นก็จะตามสนองในชาตินี้ ช่วยเราให้เป็นคนมีรูปงาม คนรูปร่างงามมีอยู่สองชนิด คือรูปงามตามธรรมชาติ กับรูปงามด้วยการตกแต่ง ความมีรูปงามเป็นความต้องการของชายและหญิงทุกคน คนรูปงามมองกระจกคราวใดก็จะทำให้จิตใจปลาบปลื้มเป็นสุขคราวนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าเมื่อชาติก่อนหญิงชายใดเป็นคนอดทนสงบเสงี่ยมควบคุมอารมณ์ได้ดีไม่โกรธมีความเมตตาปราณีไม่ด่าว่าให้ใครเจ็บใจให้อภัยต่อคนทุจริตคิดร้ายเสมอถ้าตายแล้วเกิดมาชาตินี้บุญนี้ก็จะบันดาลให้เป็นคนมีรูปงามช่วยเราให้เกิดในตระกูลสูง มนุษย์นี้ถ้าเลือกเกิดได้ก็คงจะเลือกเกิดในตระกูลสูงๆแต่เวลาเกิดจริงๆแล้วจะเกิดในตระกูลสูงได้กี่คน พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อชาติก่อนหญิงชายใดเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่เข้าใจแสดงความเคารพไม่อวดดีตายแล้วเกิดมาเป็นคนในชาตินี้บุญนั้นจะบันดาลให้เกิดในตระกูลสูงช่วยให้เราเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยความจนเป็นสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดในโลกเพราะความจนมันทำลายความหวังความต้องการความสุข ความสบายทุกอย่างของเราหมดสิ้น ทุกคนดิ้นรนทำมาหากินตั้งแต่เช้ายันค่ำเพราะต้องการความร่ำรวยเพราะทรัพย์สินเป็นแก้วสารพัดนึก เรื่องนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อก่อนหญิงชายใดเป็นคนใจกว้างมีความเมตตาปราณีช่วยให้คนอื่นมีความสุขเสียสละสิ่งที่ตนมีแก่คนยากไร้บำรุงสมณชีพราหมณ์ สร้างสิ่งอันเป็นประโยชน์แก่คนส่วนรวม ผลของการบริจาคนั้นจะบันดาลให้เกิดเป็นคนร่ำรวยหรือเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยในชาตินี้ ช่วยเราให้เกิดมาเป็นคนมีอายุยืนแม้ความจริงจะบ่งชัดว่าเกิดมาแล้วต้องตายทุกคนแต่ทุกคนไม่มีใครอยากตาย อยากจะมีอายุยืนในโลกนานๆ บางรายเที่ยวแสวงหายาอายุวัฒนะมารับประทานและพรที่ให้กันก็เริ่มต้นว่าอายุวันนะสุขะพละ การเกิดเป็นคนอายุยืนสิ่งอื่นช่วยไม่ได้จริงบุญเท่านั้นที่สามารถช่วยได้แน่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อชาติก่อนหญิงชายใดไม่ฆ่าสัตว์และมนุษย์มีเมตตากรุณาใครเจ็บป่วยรักษาเกิดมาเป็นคนในชาตินี้บุญนั้นจะบันดาลให้เกิดเป็นคนมีอายุยืนต้องนับว่าเขามีบุญมาก ช่วยเราให้เป็นคนแข็งแรงปราศจากโรคขึ้นชื่อว่าโรคแล้วไม่ว่าจะเป็นโรคชนิดใดไม่มีใครชอบไม่มีใครต้องการทั้งนั้น เพราะโรคเป็นศัตรูอันร้ายกาจของชีวิต แม้จะเกิดในตระกูลสูงมีเงินมากแต่ถ้ามีโรคประจำตัวแล้วไม่มีประโยชน์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเมื่อชาติก่อนหญิงชายใดเป็นคนมีเมตตาไม่เบียดเบียนไม่ทรมานเพื่อนมนุษย์และสัตว์ให้ยาเป็นทานแก่สัตว์และคนทั่วไปแล้วจะไม่มีโรคช่วยเราให้เป็นคนมีปัญญาเฉลียวฉลาดแม้หลักธรรมดาจะยืนยันว่าความฉลาดเกิดจากการศึกษาก็ตามทีคนที่มีมันสมองฉลาดเป็นพิเศษถ้าไม่มีบุญเก่าเข้ามาช่วยแล้วก็ไม่มีทางเป็นไปได้เลยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อชาติก่อนหญิงชายใดเป็นคนขยันในการศึกษาไถ่ถามท่านผู้รู้อยู่เสมอ บุญนั้นจะบันดาลให้เกิดมาเป็นคนฉลาดในชาตินี้ บุญใหม่ที่ทำในปัจจุบันจะส่งผลสืบเนื่องไปในอนาคต ดังนี้คือช่วยให้เราเป็นคนดี มนุษย์ทุกคนต้องการเป็นคนดีทั้งนั้น ถ้าใครมีความดีมากกว่าความชั่วแล้ว คนนั้นจัดว่าเป็นคนดีได้ ช่วยเราให้มีความสุข ความสุขก็คือบุญ คือความดีนั่นเองครับ ใครทำบุญทางกายวาจาใจมาก คนนั้นจะมีความสุขมาก ช่วยเราให้มีลาภต่างๆอย่างประหลาด มีผู้กล่าวว่าการทำบุญทำให้ยากจน ทำบุญแล้วบุญช่วยให้ร่ำรวยไม่ได้ แต่ถ้าทำบุญด้วยความดีด้วยความขยัน อดทน คบคนดี มีทรัพย์สินพอเหมาะกับฐานะ บุญก็ช่วยให้ได้ลาภ ช่วยเราให้ได้ยศศักดิ์และมีชื่อเสียง คนที่จะได้ดิบได้ดีมียศศักดิ์สูงส่ง มีชื่อเสียงปรากฏ กว่าจะได้ต้องทำบุญทางกาย วาจา ใจแบบต่างๆมาเป็นเวลานาน บางคน 20 ปี บางคน 30 ปีจึงจะได้ ช่วยเราให้มีคนรัก เคารพ นับถือ และบูชา ผู้ใดเป็นคนมีความดีมาก จะทำให้มีคนรัก เคารพ นับถือ บูชามาก อย่างพระพุทธเจ้ามีคนรัก เคารพ นับถือ บูชามากที่สุด ช่วยเราให้ได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ สวรรค์ในชาตินี้หมายถึงความสุขใจทันทีที่กระทำความดีเสร็จ สวรรค์ในชาติหน้านั้นหมายถึงโลกอันแสนจะสุขสบาย เป็นที่สนับสนุน เป็นที่สำหรับคนมีบุญมากไปเกิด สวรรค์ก็คือบุญอันมากมาย ซึ่งรวมอยู่ในใจเรานี้เอง พระพุทธเจ้าตรัสรับรองเรื่องนี้ไว้ว่า บุญที่เราทำไว้แล้วนี้ ย่อมทำให้เราบันเทิงใจในโลกทั้งสอง คือบันเทิงใจในโลกนี้ และบันเทิงใจในโลกหน้า คือโลกสวรรค์ ช่วยเราให้บรรลุพระนิพพาน พระนิพพานอันเป็นเป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธนี้ ผู้ที่จะบรรลุได้ต้องเป็นผู้บำเพ็ญบารมี คือคุณความดีต่างๆอย่างสมบูรณ์จริงๆ บุญเก่าที่ติดตามมา และบุญใหม่ที่ทำอยู่ในปัจจุบัน เป็นผลสืบเนื่องกันให้เห็นว่า บุญนั้นเป็นของวิเศษ สามารถช่วยเราได้ตั้งแต่เกิด ขณะมีชีวิตอยู่และตายแล้ว ตลอดจนบรรลุพระนิพพานในที่สุด บุญเก่าที่เราทำมาในชาติก่อน อาจหมดลงและทำให้กลายเป็นคนยากจนได้ ถ้าเราไม่สร้างบุญใหม่ขึ้นมา ดังนั้น อย่าเพิ่งเสวยแต่บุญเก่าอย่างเดียว จะต้องทำบุญใหม่เพื่อทดแทนด้วย เมื่อทราบชัดเช่นนี้แล้ว ควรที่จะรีบทำแต่ความดี ทำความดีบ่อยๆ และเมื่อบุญหรือความดีที่ทำไว้นั้นมากพอสมควร บุญนั้นก็จักบันดาลให้เป็นไปตามฐานะดังที่กล่าวมาแล ขอนอบน้อมกราบระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ และขออนุโมทนาบุญกับแหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูล และท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับฟังในวันนี้ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ช่องทำดีหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ฝากท่านผู้ฟังกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานและกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ บุญย่อมปกปักรักษาคุ้มครองคนดีและประพฤติดีเสมอ และบุญคือขุมทรัพย์อันประเสริฐเป็นเสบียงในการเดินทางไกลในสังสารวัฏ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ